ไม่รู้นะ มึงเรียกขึ้นมาเอง
ไอ้เชี่ย
เยอะไอ้ช้างช้าง
กู กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่บอย พี่บอยปะเนี่ย
จบเลยไหม กูว่าจบดีกว่า กูว่าไม่ปลอดภัยแน่ ไอ้ไอ้นี่อันนี้มึงแกล้งหรือว่าไงลูก
มันไม่เจ็บ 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 มึงจะบ้าปะเนี่ย มานี่ลูก
กู
มานี่น้องเปาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองว่ามันเจ็บ
กูกูห่วงมึง เออ
อ่ะ เดี๋ยวน้องเปานั่ง เดี๋ยวพี่บ้าง กูบ้างไอ้เปานั่ง
ไม่ไม่เอาครับ
อะไรนะ
ไม่เอาครับ
มึงมึงเอาซะจริงจังเลยชิบหาย
เออมึงก็เคาะซะจริงนะ
พอแล้ววันนี้ได้ของ
ไอ้ยน้องเคาะดีนะ
ฮะ
ถือว่ามาเคาะสองครั้งแต่ดีมาก
ถือว่าใช้ได้เลยแหละมานี่เออ
อ่าไหนๆน้องขึ้นมาแล้วช้าง
ครับ
เอารางวัลให้น้องสักร้อยหนึ่ง
โอ้โห ไอ้โรงพยาบาลเสนาไก่เปล่าวะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานอีกนะ
กูยืนไม่ไหวเลยเนี่ย
เออ
ไอ้ไอ้
หัวแตกปะวะ
ไอ้เออไอ้นี่เหงื่อหรือเลือดเนี่ยดูดิ
โอ้ช้างกลัวมุก
น้องเปา ถือว่ากล้าแสดงออกจริงมันไม่เจ็บหรอกกูแกล้ง acting ไปงั้นแหละ
ไอ้ช้าง
อยากได้จากทีมงานตลกเท่าไหร่เออเป็นรางวัลวันนี้วันเด็กแจกไป แจกไปเท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
พอหรือเปล่า
ไม่ไม่พอครับ
ไม่กูเนี่ยพอให้มึงไหม